สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะ Tem Tem Channel นะฮะจะมารีวิวนะฮะซีรีส์ขึ้นหิ้งนะฮะที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะตอนนี้นะฮะนั่นก็คือเรื่อง Study Group กลุ่มติวเดือดเลือดนักสู้นะฮะบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่กำลังมาแล้วมากต้องบอกก่อนนะฮะว่าผมมาเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์มากๆนะฮะแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบอ่านซับนะฮะและทีนี้นะฮะทาง VIU นะฮะเขาได้ปล่อยนะฮะตัวที่เป็นภาคไทยออกมาแล้ว 2 ตอน สรุปเป็นยังไงรู้ไหมครับทุกคนผมต้องไปดูตัวที่อ่านซับต่อนะฮะโอ้โหแบบคือมันสนุกมากๆ คือมันไม่สามารถหยุดดูได้เลยนะฮะ2วันนะฮะกับการดูซีรีส์เรื่องนี้ ผมนอนตี 4 2วันติดนะฮะเพราะว่ามันเนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆ และบอกเลยว่าสนุกเข้มข้นทุกตอนจริงๆนะฮะเดี๋ยวผมจะมา spoil ให้คุณฟังสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะฮะเรื่องมีอยู่ว่านะฮะมันมีไอเด็กเนิร์ดคนหนึ่งฮะมันชื่อว่ายุนกามินนะฮะไอเด็กเนิร์ดคนเนี้ยนิสัยก็ชอบแบบโหมันเป็นคนที่ตั้งใจเรียนมากๆไปเรียนพิเศษเอยหาครูมาติวที่บ้านเอยแต่ผลสุดท้ายนะฮะไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหนห้องมี 30 คนมันจะได้ที่ 29 ก็คือเป็นเด็กรองโหลมาตลอดนะฮะยันม.ปลายมีอยู่วันหนึ่งฮะเขาได้เดินผ่านนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะฮะที่กำลังพูดคุยถึงเรื่องโรงเรียนนะฮะที่สามารถทำให้เขาเป็นเด็กเรียนเก่งขึ้นมาได้เทคนิคยูซองนะฮะคราวนี้ครับพอมันได้ยินปุ๊บมันเลยตั้งเป้าตั้งหน้าตั้งตาเลยฮะว่ากูจะต้องไปเรียนโรงเรียนนี้ให้ได้แต่ผลปรากฏว่าเข้าไปปุ๊บโรงเรียนที่มันวาดฝันไว้อย่างสวยงามนะฮะมันกลับกลายเป็นโรงเรียนที่เต็มไปด้วยอันธพาลคือโรงเรียนนี้นะครับเขาจะชกต่อยต่อยตีกันนะฮะเพื่อชิงอันดับนะฮะแต่ไอ้เจ้ายุนกามินเนี่ยมันก็ยังไม่ละทิ้งความพยายามนะฮะมันเป็นเด็กที่อยากเรียนหนังสือจริงๆมันเข้ามาโรงเรียนนี้มันอยากจะเรียนหนังสือด้วยความที่มันคาดหวังว่ามันจะได้เรียนหนังสือจริงๆนึกออกไหมฮะทุกคนแต่ด้วยความที่มันใจรักในเรื่องของการเรียนมันก็เลยตั้งชมรมติวขึ้นมานั่นเองนะครับแต่การเรียนในโรงเรียนเทคนิคยูซองนี้นะฮะบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งต้องห้ามนะฮะของโรงเรียนเพราะโรงเรียนนี้มันไม่ได้สนับสนุนให้นักเรียนมาเรียนนะฮะแต่มันสนับสนุนให้นักเรียนมาชกต่อยต่อยตีกันไอ้เจ้าตัวกามินเนี่ยมันไม่เคยไปละลานใครเลยนะแต่มันทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเพื่อนของมันเพราะว่าเวลามันจะไปชวนใครเข้ามากลุ่มปุ๊บไอ้เพื่อนคนนั้นมันจะชอบโดนลุมกระทงลุมกระทืบเยอะแยะเต็มไปหมดคราวนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเข้าไปปกป้องครับทุกคนหลังจากนั้นนะฮะเนื้อเรื่องก็เลยเริ่มเข้มข้นขึ้นจริงๆแล้วไอ้เจ้ากามินเนี่ยมันไม่ได้มีพรสวรรค์ในเรื่องของการเรียนหนังสือเลยเพราะมันเป็นเด็กโง่แต่ที่ไหนได้นะฮะมันเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของการต่อยตีนั่นเองครับทุกคนเรื่องราวก็ดำเนินต่อไปนะฮะเวลาใครมายุ่งกับเพื่อนมันมันก็จะไปปกป้องเพื่อนมันก็ต่อยตีต่อยตีจนมันก้าวขึ้นไปอยู่อันดับสูงสุดนะฮะเนื้อเรื่องนะฮะก็คือแบบโอ้โหมันไม่ได้เวอร์วังอลังการมากนะครับแต่ที่ไหนได้นะฮะมันเป็นเนื้อเรื่องที่สนุกมากๆหยุดดูไม่ได้อย่างแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะถ้าใครกำลังตามหานะฮะซีรีส์สนุกสนุกอยู่นะฮะผมแนะนำเรื่องนี้เลย Study Group กลุ่มติวเดือดเลือดนักสู้นะฮะ ตอนนี้เขามีฉายอยู่ที่ VIU นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าภาคไทยตอนนี้มีแค่เพียง 2 ตอนนะ ถ้าใครอยากจะดูนะฮะ อาจจะต้องอ่านซับแค่เพียง 10 ตอนเท่านั้นเอง ตัวหนังสือไม่เยอะครับ อ่านง่ายฮะ แต่ที่สำคัญผมต้องบอกทุกคนเลยว่ามันสนุกจนหยุดดูไม่ได้จริงๆ ผมผิดพลาดประการใดในการรีวิวซีรีส์เรื่องนี้นะครับ ผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบนะฮะคลิปนี้นะฮะ กดติดตามนะฮะ กดกระดิ่งนะฮะ กด Subscribe นะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ ได้ทำรีวิวซีรีส์เรื่องอื่นๆต่อไปได้เรื่อยๆนะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน ไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ